สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์ค่ะ
อยากรู้ใช่ไหมคะว่าวิทยาลัยเรามีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนทางเดินไปแผนกของเรานะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เดินทางมาถึงแผนกของเราแล้วนะคะ นี่ค่ะเป็นแผนกของเรา
และเรานะคะก็มาอยู่ในช่วงคำถาม Q&A นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นคำถามจากทางบ้านนะคะคำถามแรกนะคะก็คือเรียนแล้วได้อะไรก็คือน้องหมายถึงเรียนการตลาดแล้วได้อะไรใช่ไหมคะ
ใช่
ก็ สำหรับพี่นะคะส่วนตัวเรียนแล้วได้อะไรก็คือหนึ่งเลยได้มิตรภาพ ถามว่า เรียนแล้วได้อะไรก็คือความรู้มากมายเลยค่ะ ทุกคนต้องมาปรับทักษะ ปรับพื้นฐาน ปรับความรู้ใหม่ตรงไหนที่เราไม่เข้าใจนะคะ เราก็สามารถสอบถามครูแผนกการตลาดได้เลยค่ะ ก็คือแบบครูให้คำปรึกษาดีทุกคนค่ะ แล้วต่อมานะคะคำถามที่สองก็คือเรียนยากไหม
ส่วนตัวนะคะก็คือเรียนไม่ยากค่ะ ครูพร้อมที่จะให้คำแนะนำและก็คำปรึกษาเราอย่างดีค่ะ มีเพื่อนคอย support แล้วก็ทางครอบครัวก็คอย support ค่ะ
ค่ะคำถามต่อมานะคะ ถามว่า เรียนจบแล้วทำอะไร
คำถามนี้นะคะสามารถตอบได้หลายอย่างค่ะหนึ่งนะคะเราอาจจะเป็น MC พิธีกรนะคะ หรือว่าจะเป็นนักการตลาดโดยตรงนะคะ หรือว่าทำหน้าที่เป็นของผู้จัดการฝ่ายการตลาด หรือว่าพนักงานการตลาดนะคะ ก็สามารถ นำไปบริหารธุรกิจไม่ว่าจะเปิดธุรกิจเป็นของตนเอง เพราะว่าการตลาดนะคะไม่ได้สอนให้แค่คุณเป็นลูกจ้าง แต่สอนให้คุณเป็นนายจ้างค่ะ ค่ะส่วนค่าเทอมนะคะก็จะมีแบ่งเป็นของปวช ปวส แล้วก็ปริญญาตรีนะคะสำหรับปวชนะคะ ค่าเทอมก็ประมาณอยู่ที่ 4,900 บาทค่ะ ปวสนะคะ ก็ค่าเทอมอยู่ที่ 6,900 บาทค่ะ ส่วนสำหรับปริญญาตรีนะคะ ก็คือต่อเนื่องจากปวสนะคะ เรียนเพียงแค่ 2 ปีค่ะ ใน ประมาณการอยู่ที่ 35,000 ค่ะ
โอ้โห พี่หนูนาคะสำหรับค่าเทอมนี้ต้องบอกว่าแบบเป็นราคาที่ถูกมากๆเลยนะคะ แล้วก็คุ้มมากๆกับการศึกษาในระดับปริญญาตรีนะคะ
ใช่
แล้วก็คำถามต่อมามีไหมคะพี่หนูนา
ค่ะ การมาสมัครเรียนนะคะ เราต้องใช้อะไรบ้างคะ
การมาสมัครเรียนนะคะก็คือง่ายๆไม่ซับซ้อนนะคะ ก็คือเราไม่ต้องสอบเข้านะคะ ใช้เพียงรูปถ่าย1นิ้วนะคะสำเนาบัตรประชาชนตัวเองนะคะ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนผู้ปกครอง แล้วก็สิ่งสุดท้ายนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือวุฒิการศึกษาล่าสุดค่ะ และสุดท้ายก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ ก็ขอฝากแผนกวิชาการตลาดของวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์ของเราไว้ด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Friend Zone ของเราด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย